เข้าแล้วเข้าในบ้าน
และนี่ก็คืออีกครั้งที่ฉันตัดสินใจใช้เจ้ามัจจุราชเงียบ
อยู่ในบ้านแล้วพี่
F57 ของฉันลงมาโลดแล่นในแมตช์ช่องเขาแน่นอนว่าฉันไม่ได้ลงมา
อุ้ยเอ้ยเหี้ยมันยังไม่ทันโผล่แล้วอะไรวะ
Solo แต่อย่างใด หากแต่เพื่อนร่วมทีมของฉันนั้นต่างก็พากันตกตายตามกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ร้องเสียงสองเลยอะ
ภาพก็เลยออกมาอย่างที่พวกนายเห็นนั่นก็คือเหลือฉันเพียงคนเดียวที่ต้องต่อสู้กับศัตรูเพียงลำพัง และหนำซ้ำยังถูกกองทัพบอทรุมกระหน่ำอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว แน่นอนว่าฉันจะไม่ปล่อยให้การตายของเพื่อนของฉันเป็นเรื่องที่สูญเปล่า
เก็บของนี่รู้เลยอะ
ฉันจะต้องจัดการกับพวกที่มาข่มเหงเพื่อนฉันอย่างสาสม
พี่ปืนผมพี่ปืนลงปืนผมพี่ปืนผม
<laughs> ไหน มันเป็นยังไง เฮ้ย
เย้
มันอยู่ไหนกัน
โคตร
นี่ผมโดนตรงนี้เลยเนี่ยไม่โผล่มา
เฮ้ยจะฮึบเฮ้ย
บนเขา
เปิดทำไมมันลอยวะยิงไปโคตรเยอะตอนนี้มันอยู่
เกือบไป ชึบ แน่ฉันเห็นแกแล้ว
ไอ้เหี้ย
มันเป็นยังไง อุ้ย
พี่เล็ก
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนัดเดียวส้มเลย
เจ็บจัด
เปิดมาแล้วพี่ RPK RPK
เกือบตาย อาจจะฮึบเฮ้ย
อย่างเอา
เฮ้ย ไอ้บอทนี่มันกวนใจจริง เอาละนี่จะเป็นเทคนิคการล่อหลอกขั้นสูง
มาแล้ว
เฮ้ย
อาจจะ
เฮ้ย
เอายิงหลอกไปก่อนขอให้ได้ยิง
เฮ้ย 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 ไปกว่า และนี่ก็คือแผนล่อหลอกให้ศัตรูตายใจ หลังจากนั้นฉันก็จะควบไปอ้อมหลังเพื่อจัดการกับเจ้าพวกนั้นแบบเนียนๆ แน่นอนว่าเจ้าพวกนั้นคงจะต้องสารบนอยู่กับตรงจุดที่ฉันยิงโป๊ะเป๊ะเพื่อหลอกล่อเขา
เองสู้ๆเอง
ในที่สุดฉันก็อ้อมมาด้านหลังของเจ้านั่น เฮ้ยนั่น <laughs> ฉันเห็นแกแล้ว
เห็นแล้ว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 
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
เจ็บเจ็บ
เจ็บไปสิ
ตาย
เอาละ หมอนั่นน่าจะเจ็บหนักแล้วฉันก็จะจัดการอย่างชนิดที่เรียกได้ว่าจะต้องร้องจุกครับยอมแล้วครับไปเดียวมันเป็นยังไง
ไม่ตาย
มันมีสองตัว